นะครับพระเดชพระคุณให้หลวงพ่ออธิษฐานปิดเลยนะครับ
ด้านบนก็ ขึ้นไปรอแล้วนะคะขึ้นไปรอที่จะยกฉัตรแล้วนะคะอยู่ด้านบนนู้น เราจะยกฉัตรถวายสมเด็จองค์ปฐม
เสร็จแล้วเดี๋ยวต่อไป
ปางอุ้มบาทนะคะ
นายช่างนะจะได้ทำการเชื่อม
วันนี้ที่สถานปฏิบัติธรรมโยคาวจรนะคะ
นะครับ นายช่างจะได้ทำการเชื่อม
โมทนาสาธุกับทุกคนนะคะที่มาร่วมงานทอดผ้าป่าในวันนี้พร้อมกับ
แต่ในการปิดทุกข์ปิดโศกปิดโรคปิดภัย
ยกฉัตรถวายนะคะ หลวงพ่อปางอุ้มบาท
ตอนนี้สภา
หรือว่าจะ ไม่เป็นไรครับ แผนกลอก กดสวิตช์ลอกให้หน่อย
ตอนนี้นายช่างก็ได้ทำการประกอบนะฮะยอดฉัตรนะครับ โดยเกศดอกบัว นะฮะ
ช่องมันจะมีมันจะมีเขี้ยวตัวผู้ตัวเมียนะ เสียบให้ตรงปากมันนะตรงมันจะมีรูเลยนะ สวิตช์เลยสวิตช์ลอก